ช่องเจ็ดสีร่วมกับ Galaxy Boxing Promotion เสนอผลงานการถ่ายทอดสด ศึกยอดมวยโลกกระทิงแดงทิพย์เกสรพลาซ่านะครับจากบริเวณตลาดทิพย์เกสรพลาซ่า ซึ่งอยู่ในซอยวัดศรีวรีน้อย ถนนบางนาตราด นี่เป็นคู่ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ แชมป์ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียระหว่างอามีน กระทิงแดงยิมนะครับ แชมป์ชาวปัตตานีกับผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียฟลัสยารังกาเริ่มขึ้นแล้วครับ
ครับผมอามีนกระทิงแดงยิมนะครับชื่อจริงนี่นายไยมียะนอสานะครับเป็นชาวจังหวัดปัตตานีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับสถิติการชกนี่ สิบสาม ครั้งครับชนะ สิบเอ็ด แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง นี่ถือเป็นการชกป้องกันตำแหน่งครั้งที่สามนะครับเจอกับฟานยารังกาครับนักชกวัย สามสิบ ปีจากจังหวัดเซมารังประเทศอินโดนีเซียครับก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่แหมดูมัดกล้ามแล้วทางอามีนนี่ประมาทไม่ได้เลยทีเดียวครับเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าทางอามีนนี่ดูได้เปรียบช่วงอยู่เล็กน้อยครับ
นะครับ
ป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์พินิจประหยัดทรัพย์
ก็สิ่งที่น่าสนใจวันนี้เราจะได้เห็นอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่
นี่ อ่ะ ครับ
วันนี้ผันตัวเองมาเป็นกรรมการให้คะแนนแล้วนะครับ
ต้องติดตามนะครับผลงานของเขาทรายกาแล็กซี่ต้องบอกว่าเป็นขวัญใจจอตู้อีกคนหนึ่งครับในเรื่องของวงการบันเทิงนอกจากหลังจากที่ประสบความสำเร็จบนสังเวียนอาชีพแล้ว ตอนนี้เบนเข็มมาเป็นกรรมการให้คะแนนครั้งแรกด้วยคุณยาทัศน์
ก็ผ่านชีวิตทุกอย่างมาเกือบหมดนะครับสำหรับวงการมวย
อ่ะ ครับ
แล้วก็นักร้องก็เป็นแล้ว
อ่ะ อ่ะ
นักแสดงเป็นแล้ว
ครับ
วันนี้เราจะได้เห็นอีกบทบาทหนึ่งของพี่ละเขาทรายครับ
อ่ะ ไฟก่อนหน้านั้นก็ร่วมเป็นผู้บรรยายให้กับขวัญไทยมาด้วยแล้วนะครับทางด้านเขาทรายกาแล็กซี่อ่ะไปดูครับนักชกสายเลือดมุสลิมยี่สิบเจ็ดปีจากอำเภอคอกโพจังหวัดปัตตานีนะครับวันนี้จะยืนต่อกรป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่า อย่างที่คุณสุเดชเรียนไว้ลำหักลำโค่นหัวไหล่ก็โหย
โอ้นี่ครับ
แม่ให้บวกนี่ยารังก้านี่ลากมาจากอินโดนีเซียครับคุณสุเดชครับต้องระวังนะครับต้นๆ
หัวไหล่นี่เป็นมัดเลยนะครับยารังกานี่ดูทรงเลยเป็นมวยหมัดแต่ว่าขณะที่อามีนเองก็เป็นจอมบู๊อีกคนนะครับแต่ว่าแหมอาจจะเครื่องร้อนช้านิดนึง
ครับ อ่า
ต้องดูกันยาวๆครับอามีน
ต้องขอบคุณนะครับประธานจัดการแข่งขันในคราวนี้คุณอนุวัฒน์วุฒิศักดิ์
ครับ ส่งมวยภาษามวยนั้นอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับอามีน ถ้าทรหดนี่แต่ว่าใช้ได้ครับ โอ้ยเอาแล้วครับฮุกซ้ายคืนครับนี่ลูกศิษย์รักของเด่นเก้าแสนครับ เด่นเก้าแสนก็ทิงแดงยิงอดีตแชมป์โลกหมายมั่นปั้นมือสร้างขึ้นมาครับ
ได้เปรียบช่วงครับต้องอาศัยช่วงที่ได้เปรียบนี่ครับ
อ่า
เหยียบซ้ายยาวๆครับ แต่ว่าทางฟรานยารังกาเองก็มีฮุกขวาขว้างมาครับยังอันตรายอยู่
วันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ถึงสองคู่นะครับทั้งอามีนกระทิงแดงและฉัตรเพชรสิทธิ์หมอเสง
ครับ
ผลงานยกที่หนึ่งนะครับ ขวาของอามีนนะครับจับไปที่บริเวณลิ้นปี่ ยกแรกยังไม่เห็นอะไรมากนักนะครับขอบคุณบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์เครื่องดื่มแมนซัม บริษัทแสงสุริยะฉัตรสองพันสองจำกัด และคุณวินัยวิไลผู้ชมประธานบริหารบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด รวมทั้งรถยนต์เชฟโรเลต
ครับก็ที่นวมของทางฟายางลาก้านี่มีปัญหานะครับกรรมการพินิจเลยเบรกครับให้ทางพี่เลี้ยงนี่พันเทปใหม่นะครับเพื่อความปลอดภัยของนักมวย
ท่านประธานอำนวยการนะครับพลตำรวจตรีสาโรจน์พรหมเจริญ รองผู้บัญชาการภาคหนึ่งนะครับเดินทางมาถึงแล้วรวมทั้งผู้ให้การสนับสนุนที่นี่คือทำเลทองของ ซอยวัดศรีวรีน้อยนะครับเป็นตลาดทิพย์เกสร เปิดใหม่ป้ายแดงนะฮะ
อ่ะก็ติดตามนะครับผลงานของ Galaxy มีให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ เราอาจจะพลาดหวังจากขวัญไทยศิษย์หมอเสงมาแต่ว่าวันนี้มาลุ้นกันต่อครับสองรายสองรุ่น ซูเปอร์เฟเธอร์กับทางด้านซูเปอร์ฟลายเวทนะครับ อามีนกับฉัตรเพชรศิษย์หมอเสงนี่บรรยากาศแฟนๆครับบรรยากาศสดๆทางช่องเจ็ดสี
ก็เป็นตลาดทิพย์เกสรพลาซ่าติดถนนใหญ่เลยนะครับ
ฮะ ครับ
ถนนซอยวัดศรีวรีน้อยท่านที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครก็ฝั่งที่จะไปชลบุรีนะครับ
ครับ
ฝั่งที่จะออกจากชลบุรี
สุดรั้ว มอหัวเฉียวนะคุณชัยทัศน์อ่าเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับตรงเข้ามา
เลี้ยวซ้าย ก็จะถึงตรงนี้ครับ
ประมาณสามร้อยเมตรนะครับก็มาสัมผัสบรรยากาศสดๆได้
อนาคตของที่นี่ก็จะเป็นทำเลทอง
ครับ
ของพ่อค้าแม่ขาย
ก็เรื่องของแม่ต้องบอกว่าเชือกพันนวมนะครับหลุดออกมาต้องอันตรายนะครับปลายนวมปลายเชือกอาจจะดีดเข้าหางตาได้
เข้าตา
นี่ครับแฟนๆฮะ
นี่เป็นแฟนกีฬาส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ตั้งตารอคอยครับ มี ปัญหาเกิดขึ้นที่ ผ้าเทปที่พันหน่วมนะครับพร้อมแล้วสู้กันต่อครับยกสอง
ครับครับ ขอบคุณกระทิงแดงครับขอบคุณเสือสิบเอ็ดตัวครับในห้างเชิดชัยเอื้อบุญนันท์ขอบคุณร้านพระเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณพันทิพย์ชั้นสามงามวงวานคุณชัยโรจน์กาญจนาธีรโรจน์วันนี้จะอัดฉีดให้กับคู่เอกนำรายการอีก สามพัน บาทครับ
ครับเริ่มกันในยกที่สองครับการป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียครับของอามีนกระทิงแดงยิมครับเจ้าของตำแหน่งชาวไทยกับฟานยารังก้าครับผู้ท้าชิงอินโดนีเซีย ก็ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอยู่ครับอามีน แลกยับซ้ายนำและขวาตามครับกะเอาแบบโป้งเดียวจอดเลยนะครับ อืมเอาครับ
โอ้ยเอาละครับซ้ายครับฮุกซ้ายแคบๆของอามีนครับอ่าพังงะไปเหมือนกันครับยารังกาจากอินโดนีเซีย
อ่าครับ
ประเภทสาดน้ำเข้ากันแล้วครับต้องระวังนะครับออกกว้างๆใครที่ออกแคบกว่าแม่นกว่าเร็วกว่าจะมีโอกาสกว่าครับคุณชัยทัศน์
ดูจะเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับอามีนเดินเร็วแล้วก็เน้นที่หมัดขวา
อ่า นี่แค่ยกสองครับคุณสุเดชเห็นรสชาติแล้วนะครับเห็นรสชาติแล้ว
อ่า ออกเป็นชุดสวย ครับ เดินเกมรุกเต็มที่เลยครับอามีนครับเป็นมวยขวาครับแต่ว่าฮุกซ้ายอันตรายครับอามีน อ้าวแม่โดนเหมือนกัน
โอ้ยห้าสิบห้าสิบแล้วครับอย่างนี้
ลูก ลูกดักนะครับ ยารังกาใช้วิธีดัก เป็นดักอัปเปอร์คัตเมื่อสักครู่
แฟนๆ
แล้วก็โดนเต็มๆ
อ่ะแฟนๆรอบเวทีนี่ร้องเสียงหลงเลยครับออกหมัดแต่ละทีนี่ครับโอ้ยไม่ต้องอาศัยไมค์บูมช่องเจ็ดสีครับอย่างนี้เสียงดังฟังชัดครับ
มวยน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ถือว่าเป็นรุ่นที่เริ่มใหญ่
อ่า โดนจุดสำคัญสำคัญนี่มีโอกาสหามลงเลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักเยอะๆหน้าตานี่แดงกลับไปแล้วครับทางด้านของอามีนกระทิงแดงยิม
เป็นนักชกจาก ดินแดนสามจังหวัดภาคใต้ปัตตานี
ฮะ
บ้านคุณยอดชาย
ครับเอาครับเป็นอีกหนึ่งเยาวชนตัวอย่างนะครับนี่วัยแค่ยี่สิบเจ็ดลูกศิษย์ของแวมะเด่นเก้าแสนกระทิงแดงยิมอดีตแชมป์โลก
โอ้โห
นักชกสายเลือดมุสลิมแม่คล่อมศีรษะไปครับลูกนี้
เฉียวหัวไปนิดนึง
อ่า
ครับแหมก็พยายามจะเร่งแล้วนะครับอามีนแต่ว่าแหมต้องเติมความแม่นอีกนิดนึง
ดูนะครับจังหวะใครจะแม่นเหมือนจับวางเหมือนกดรีโมทครับช่วงปลายยกที่สอง
อืม
มีวูบวาบมีเสียวอีกสักช็อตอีกสักชุดหรือเปล่า ดูชั้นดูเชิงกันนิดหนึ่งครับไม่กล้าผีผลามครับทั้งคู่โอ้โห
จำกัด ในห้างสุจินเอื้อบุญนันท์และคุณเชิดชัยเอื้อบุญนันท์บริษัทห้างขยาตราเสือสิบเอ็ดตัวจำกัดนี่มีอาชีพด้วยนะครับคุณมนพสุวรรณดีครับประธานบริษัทโรงงานเภสัชกรรมแหลมทองการแพทย์และพลา และบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดชมกันต่อครับยกสาม
และวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับ ขอเชิญร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกพระขุนแผนรุ่นแรกครับ รุ่นพลายแม่พุ่มพวงครับ ที่วัดทับกระดานนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เชิญครับ
เอาละครับมาชมกันต่อยกที่สามครับอามีนครับยังเดินเหมือนเดิม ป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียครับในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ซูเปอร์เฟเธอร์แม่วันนี้ครับเจอผู้ท้าชิงแซนอินเหนา เอาละครับยกสองว่าเดินแล้วนะครับยกสามนี่ดูเดินเร็วกว่าเดิมอีก
ออกรสชาติแล้วนะครับมวยใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆหนึ่งร้อยสามสิบ
แต่ว่าแม่ครับ
อ้าวครับเล่นลำตัวบ้างครับอามีน
อืมลำตัวลำตัวแล้ว
อ่า
ต่อยหน้าเฉยครับต่อยลำตัวเป็นไงบ้าง
ดูว่าโดนลำตัวแล้วยารังก้ามีอาการเล็กๆนะครับ
โดนหน้าโดนชายโครง มีปัญหาครับยารังก้า
อ้าว
แม่อามีนแกก็เปิดหน้าแรกเลยนะครับไม่กลัวจริงๆครับอามีน
หนึ่งสองยาวๆสวยครับอามีนลำตัวลงมา อู้แต่เขามีขว้างขวามาครับ อ้าวโหมีอัปเปอร์คัตด้วยครับฟันยาราก้า
ครับลูกลูกเก่งของยารังก้าครับดักอัปเปอร์คัต
ซ้ายนี่ต้องบล็อกให้แน่นนะครับอามีนซ้ายตกซ้ายหล่นออกแล้วแช่แล้วโชว์นี่มีโอกาสโดนขวาสวนกลับมาครับ
ครับต้องถือว่าเป็นผลงานที่ดีครับเป็นโอกาสที่ดีของนักชกจากสามชายแดนภาคใต้เลยครับมาจากปัตตานีถือว่าเป็นการนำเอาเยาวชนจาก
โอ้ย
เขตที่กำลังมีปัญหาขึ้นมาสร้างสรรค์ครับนำกีฬาไปสู่เยาวชนครับ
โอ้ยเอาละครับ โดนหน้าโดนลำตัวมีปัญหานะครับยารังก้า ยาลังกาเอาแล้วครับแลกสวนคืนมาโอ้เข้มข้นครับคุณยายทัศน์คู่นี้
อ้าว
ยกนี้ จะหนักแล้วนะครับต่างคนต่างโดนแล้วครับเขาก็โดนเราก็โดนนะครับ
แม่ดูว่าลำตัวมีปัญหาจริงๆครับยาลังกา
โอ้โหกาแล็กซี่วันนี้ออกสตาร์ทมวยใหญ่สนุกแล้วนะครับ
ครับ
แลกกันชุดใหญ่ๆหนักๆทั้งนั้น
ใส่กันแต่ละดอกนี่ต้องบอกว่าแม่เสียงดังฟังชัดดีเหลือเกินครับแล้วยามินอามินครับเป็นฝ่ายรุกไล่ขวานี่เน้นลำตัวเป็นหลักแล้วครับเดินเบียดเข้าไปไม่เปิดโอกาสให้อาราก้าได้หายใจเลยครับ
ลำตัวดีนะครับแต่หน้าท้องยับซ้ายบน เริ่มเริ่มเข้าทางเราแล้วนะครับ ปลายยกที่สาม
เสียงเชียร์อื้ออึงทั้งสนามเลยครับ ตลาดทิพย์เกสรพลาซ่าวันนี้สนุกเลยครับคุณนิวัฒน์จัดมา อ้าวครับพักชมโฆษณา
ของ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียคือยกสี่แล้วนะครับ ขอบคุณบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดบริษัทโกมินส์โปรดักต์จำกัด บริษัทห้างยาตราใบห่อจำกัดผู้ผลิตยาบรรเทาริดสีดวงทวารหนักตราใบห่อชนิดแคปซูลเป็นยาแผนโบราณและ ขอบคุณห้องอาหารครัวคุณสาหร่ายนะครับ รวมทั้งเกตวีเอ็นเตอร์ไพรส์ยาหมองน้ำเชงซิมอิวและน้ำมันเหลืองสมุนไพรเชงซิมอิว
รวมถึงร้านพระเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณด้วยนะครับแล้วก็ที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีครับแล้วก็ ต้องบอกว่ามี เสือสิบเอ็ดตัวอีกอย่างนะครับตอนนี้ในห้างเชิดชัยเอื้อมยินันท์นี่วันนี้มาเชียร์เองด้วย
อ่ะลุ้นกันต่อยกสี่นะครับรางวัลแรงใจนี่เยอะพอสมควรครับอามีนกระทิงแดงยิมนักชกจากแดนซอจังหวัดปัตตานียี่สิบเจ็ดนะครับเขานั้นสามสิบแม่กล้ามเนื้อหัวไหล่ซิกแพคดูน่ากลัวแต่ว่าโดน
โดนท้อง
ชายโครงโดนลำตัวนี่มีปัญหาครับยารังกา
ครับแต่ยกนี้ยารังกาเองก็เริ่มที่จะออกอาวุธสวนมา มากขึ้นแล้วนะครับยกมากมากกว่ายกที่แล้วครับแต่ว่าทางอามีนเองก็ยังเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอยู่ครับจิ้มขวาลำตัว
ดวงตาขวาของยารังกาดูจะเหมือนมีรอยช้ำๆนะโอ้ย
แลกกันครับ
แลกหมัดหน้ากันอีกแล้วครับต่างคนต่างพังงะครับคุณยายทัศน์โดนเข้าไป
ก็ ถนัดข้างเดียวครับซ้ายต่อซ้ายเมื่อสักครู่เขาโดนเราโดนแหละครับ
โอ้โหนี่ครับก็ยังมีขวาขว้างมานะครับยังน่ากลัวอยู่
ประเภทค้อนปอนแล้วครับโยนเหวี่ยงมานี่โดนขมับโดนทัดดอกไม้นี่ถึงกับซึมได้นะครับคุณยายทัศน์หนักๆเข้าไป
เป็น เดี๋ยวก็ออกหมัดขวานี่เป็นลักษณะคว้ามาจากด้านหลังนะครับ เหมือนกับเหวี่ยงค้อนปอน
ครับ ต้องระวังนะครับ ต้องเก็บต้องบล็อกให้ดีครับทางด้านของอามีน ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เดินหน้าฆ่ามันลูกเดียวครับอามีนแต่ว่านาทีนี้นี่สุขุมมากขึ้นแล้วครับคุณสุเดช
ประสบการณ์เยอะขึ้นนะครับผ่านสังเวียนมาเรียกว่าสิบกว่าไฟแล้ว
อ่า
ได้บทเรียนมาในหลายหลายอย่างอู้เนี่ยนะครับ
โอ
จนได้ครับเลยครับ
้
ท้องครับ
อ้าว
โอ้โห
คลายฟันยางเลยครับ จุก
ถึง
จุกแล้วครับ
เข้าสีข้างพอดีเลยนะครับ
ไม่น่าจะรอดนะครับถ้าลักษณะอย่างนี้ เรียบร้อยเลยครับ จังหวะแรกกันนะครับเข้าใจว่าโดนหมัดซ้าย สองนาทีกับสิบสามวินาทีครับของยกที่สี่ ดูนะครับ จังหวะนี้ครับลำตัวครับขวาแล้วสลับมาซ้าย
นี่
โอ้โห
ฮุกขวาลำตัวนะครับ
แต่ว่าก่อนจะร่วงลงไปในฮุกซ้ายโดนใบหน้าเราเหมือนกันครับแต่ว่าหมดฤทธิ์ไปแล้วครับทางด้านของยางรังกา
คู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยโลกกระทิงแดงทิพย์เกษรพลาซ่านะครับสดจากตลาดทิพย์เกษรพลาซ่าอยู่ในซอยวัดศรีวารีน้อย ถนนบางนาตราดนะครับ นี่ขึ้นอยู่กับตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีครับ ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ เกมนั้นเริ่มเข้มข้นตั้งแต่ยกสามนะครับ ก็ถือว่าเป็นยกที่ดีของอามิน พอยกสี่ สองนาทีเสร็จๆครับจบตรงนี้ครับด้วยหมัดต่อยชายโครงซ้ายแล้วสลับมาขวา สองนาทีสิบสามวินาที
ด้วยเวลา สอง นาทีกับ สิบสาม วินาทีนะครับ ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ เอเชีย ติดตามนะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญพันตำรวจเอกท่านดรเจริญศรีสสลักษณ์นะครับ พร้อมทั้งนายอนุวัฒน์วุฒิศักดิ์ช่วยกันให้เกียรติคาดเข็มขัดของ คู่ป้องกันแชมป์ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ชนะในยกที่สี่นะครับ น่าติดตามนะครับ อายุไม่เยอะน้ำหนักหมัดแรง แล้วก็ต่อยได้รุนแรงตลอด วันนี้ผู้ที่มอบขอเรียนเชิญเลยครับ คุณเรืองยศฤทธิ์จีนจากกระทิงแดงเข้าก่อนเลยครับ คุณเรืองยศฤทธิ์จีน แล้วก็ตามมาด้วยเครื่องดื่มแมนซัมนะครับ แมนซัม